ยายครับ อืม เอ่อ คือว่า
มีอะไรก็ว่ามาสิเอิร์ธ มาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้
เอ่อ คือว่า ผมมีแฟนแล้วอะครับ
เอ้าเหรอ แล้วแฟนแกเรียนที่ไหนล่ะ
ก็ที่เดียวกันเนี่ยแหละครับยาย ห้องเดียวกัน เรียนเก่งด้วยนะ ยายเงียบทำไมครับ
ก็มึงน่ะเรียนเตรียมทหารอยู่ไม่ใช่เหรอไอเอิร์ธ
โอ้โห ยาย
แหมตาแก่ เห็นสาวๆสวยๆหน่อยไม่ได้เลยนะตาลุกวาวเชีย
แหมก็นิดนึงน่ะ เออ ว่าแต่คุณจะรู้สึกอะไรไหม ถ้าผมจะวิ่งตามสาวๆพวกนั้นน่ะ <laughs>
อุ้ยไม่เลยจ้าตามสบายเพราะขนาดหมามันยังวิ่งตามรถทั้งๆที่มันก็ขับรถไม่ได้ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแกเลยนะ
โธ่ หมาเลยเรา เฮ้อ
แกเห็นดาวบนท้องฟ้านั่นไหม
เห็นครับตา
แล้วแกคิดยังไง
มันเป็นเรื่องของจักรวาลนะครับ พูดไปตาก็ไม่รู้เรื่องหรอก
เฮ้ย ไอ้หลานเวร เรียนก็สูง มึงเห็นดาว มึงไม่รู้เหรอ ว่าเต็นท์ของเราอ่ะโดนขโมยแล้ว
นี่พวกมึง กูมีเรื่องโง่ๆของเมียกูมาเล่าให้พวกมึงฟังด้วยแหละ จะฟังไหม
เฮ้ย เมียกูก็มีเหมือนกันเว้ย ไหน มึงลองเล่ามาก่อนดิ
เมียกูนะ ไปซื้อผงซักฟอก เห็นข้างกล่องมันเขียน เปิดที่นี่ เมียกูก็เลยไปถาม เปิดที่บ้านได้ไหมคะ
เมียข้านะไปหาหมอเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยคุณพยาบาลบอกว่าให้ไปรับยาที่ช่องสาม แต่มันดันลงมาโบกแท็กซี่ไปอาคารมาลีนนท์เฉยเลยเนี่ย
เฮ้ย เมียกูหนักกว่านั้นอีก ไปหาหมอที่ศิริราช พยาบาลให้ไปนั่งรอฝั่งนู้น เมียกูอะนั่งเรือข้ามฟากไปรอที่ท่าพระจันทร์นู่น เฮ้ย